ค่ะวันนี้เราจะมาสอนวิธีต้มข้าวต้มกุ๊ยนะคะ ใส่น้ำลงไปครึ่งหม้อแล้วก็ตั้งให้เดือดนะคะ ค่ะพอน้ำเดือดแล้วเราก็ล้างข้าวหอมมะลิใหม่นะคะ ใส่ลงไปหนึ่งกิโลค่ะ แล้วเราก็ใส่ข้าวเหนียวใหม่อีกหนึ่งกิโลนะคะ ล้างทำความสะอาดแล้วนะคะ ใส่ลงไปค่ะ ค่ะเราก็จะคนอย่างเงี้ยสักประมาณห้านาทีนะคะ เราจะคนตอนแรกๆไม่ให้ติดก้นหม้อประมาณห้านาทีค่ะ ตัดใบเตยสักหกเจ็ดใบค่ะ เดี๋ยวเรานำไปล้างนะคะ แล้วก็นำไปปั่นค่ะ ค่ะ ก็สุกประมาณแค่นี้นะ เม็ดข้าวก็จะบานค่ะ ค่ะ แล้วเราก็ใส่น้ำใบเตยค่ะ กรองให้ใสเลยค่ะ แล้วก็ นำมาใส่เลยค่ะ ค่ะ เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ปิดแก๊สแล้วนะคะ ค่ะ แล้วปิดแก๊สทิ้งไว้ประมาณสักหนึ่งถึงสองชั่วโมงนะคะ เราก็ตักขายได้แล้วค่ะนี่ค่ะ ก็จะข้นนี่ค่ะ ข้นสวยอย่างนี้นะคะ